มากนะครับ ปั๊มใหญ่นะครับปั๊มใหญ่ ครับ เครื่องเดินนิ่งดีครับไม่ไอไม่ควันนะครับ เครื่องใหญ่ครับแล้ว service ง่ายครับ เปิดมาเจอหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่นะครับ 219,000 บาทนะครับ คือได้คันใหญ่เราก็คือเนี่ยครับตัว control ก็อยู่ใกล้ตรงนี้ คือเวลาเราเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนง่ายนะครับ service ง่ายนะครับ มือถึงเข้าประแจถึงเข้านะครับ ง่ายหมดนะครับ หลังคาเหล็กนะครับ บุ้งขีมีตะขอนะครับไว้หิ้วของ นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับนี่ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ 219,000 บาทกระบอกใบมีดก็ใหญ่ดีครับนะครับ ใบดันก็ยังสวยอยู่นะครับ ต่อรองได้ครับร้านอยู่บางปะกงนะครับ ร้านอยู่บางปะกงนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเค เฟรมเขาค่อนข้างยาวครับคันนี้นะครับ เฟรมจะค่อนข้างยาวมากนะครับ เฟรมค่อนข้างยาวเลย นะครับ ฐานเขาแน่นครับคันนี้นะครับ เฟรมยาวพิเศษนะครับ เวลาเราไปลุย ขี้เลนลุยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือรถจะนิ่งมากนะครับ สวัสดีครับ ร้านราชาแบงค์โฮครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาดูโคมัสสุ PC 20-5 นะครับ เดี๋ยววันนี้ขับรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ แท็กเหล็กนะครับ สภาพดีนะ คันนี้ประมาณ 3 ตันนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ประมาณ 2 ตันครึ่งมีนะครับ คันสีฟ้าเนี่ย 10-6 นะครับ หรือใครอยากได้ประมาณ170,000นิดๆมียันมานะครับ ยันมา YB นะครับ แล้วก็ยังมี IHI นะครับ IHI 2 ตันครึ่งนี่มี ประมาณ179,000นะครับ189,000 3 ตันครึ่งนี่ IHI หรือ Airman นี่คันนี้ 4 สูบ คูโบต้า 4 สูบมีนะครับ 3 ตันครึ่งนะครับ 229 นี่รุ่นใหม่ control น้ำมันปั๊มนิ้วมี นะครับ แล้วก็ครับโคมัสสุ PC นะครับ 10-5 นะครับ ยังมีอีกคันหนึ่งแท็กยางนะครับนี่มี 2 คัน เดี๋ยวนี้ผมมารีวิวโคมัสสุให้ดูก่อนนะครับ คันนี้เป็นโคมัสสุ PC 20-5 นะครับ ได้แท็กเหล็กนะครับ แท็กเหล็กเลย โอเคครับนะครับ สตาร์ทติดง่ายดีครับคันนี้นะครับ สตาร์ทติดง่ายดี นะครับ นะครับ โอเคครับ มารีวิวให้ดูครับ โคมัสสุ PC 20-5 นะครับ แท็กเหล็ก เดินนิ่งนะครับ เดินดีมากคันนี้นะครับ เป็น body ใหญ่นะครับ body ใหญ่นะครับ ใบมีดแรงดีมากนะครับ เดี๋ยวยกความสูงให้ดูหน่อยดีกว่านะครับเผื่อใครเอาไป นะครับ เนี่ยยกเสาเข็มนะครับ นี่ยกมีเกือบเอาไปตักขึ้น6ล้อได้เลยนะครับเนี่ยมีประมาณ5เมตรกว่าเกือบ6เมตรเลยนะครับเนี่ย นะครับ ระยะขุดก็ค่อนข้างไกลครับเนี่ย ขุดได้ไกลเลยนะครับ มี3เมตรกว่าเลยนะครับเนี่ย คันนี้เป็นโคมัสสุ PC 20-5 นะครับน้ำหนักประมาณ3ตันนะครับ boom arm ยาวสวยนะครับ เป็นรุ่นทนนะครับคือใครอยากได้รถใช้งานง่ายๆเอาไปใช้ในสวน มือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอารุ่นนี้ไปเลยนะครับ จอดตากแดดตากฝนได้นะครับไม่กลัว น้ำนะครับไม่กลัวหนูนะครับเนี่ย ใช้ดีครับเป็นรถที่แรงครับ กำลังดีครับความเร็วพอมีครับอาจจะไม่ได้ไวมากครับแต่คือถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยก็คือใช้ได้ยาวๆสบายเลยครับเนี่ย เครื่องเร่งได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ขับง่ายครับ กำลังดี นะครับ ยกตัวแรงครับยกตัวแรงนี่คันนี้นะครับ ยกตัวแรงดี นะครับ นะครับยกตัวแรงเลย นะครับ ปูนแตกเหมือนเดิมเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดินนิ่งครับไม่มีเสียงเลยนะครับ สวิงคอซ้ายขวาได้นะครับสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับ เผื่อเราไปใช้งานในที่แคบอย่างเงี้ยนะครับ ขุดร่องประปาสบาย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึงครับให้ดูเครื่องหน่อยนะครับให้ดูเครื่องหน่อย คันนี้จะได้เป็นเครื่อง3สูบเนาะ boom arm สวยดีครับไม่มีร้าวนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แท็กเหล็กใบยังสวยนะครับช่วงล่างเต็มนะครับพ่นกันสนิมโจตันแล้วนะครับโคมัสสุ body เป็นเหล็กหมดนะครับ body เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ นี่เครื่อง3สูบแห้งๆเดิมๆนะครับนี่เครื่องหม้อน้ำสวยมากนะครับ ปั๊มใหญ่นะครับปั๊มใหญ่ ครับ เครื่องเดินนิ่งดีครับไม่ไอไม่ควันนะครับเครื่องใหญ่ครับแล้ว service ง่ายครับเปิดมาเจอหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่นะครับ 219,000 บาทนะครับคือได้คันใหญ่เราก็คือเนี่ยครับตัว control ก็อยู่ใกล้ตรงนี้คือเวลาเราเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนง่ายนะครับ service ง่ายนะครับมือถึงเข้าประแจถึงเข้านะครับ ง่ายหมดนะครับหลังคาเหล็กนะครับ บุ้งขีมีตะขอนะครับไว้หิ้วของ นะครับจากญี่ปุ่นนะครับนี่ โอเคฝากไว้ด้วยครับ 219,000 บาทกระบอกใบมีดก็ใหญ่ดีครับนะครับใบดันก็ยังสวยอยู่นะครับ ต่อรองได้ครับร้านอยู่บางปะกงนะครับร้านอยู่บางปะกงนะครับเบาะหุ้มใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเค เฟรมเขาค่อนข้างยาวครับคันนี้นะครับเฟรมจะค่อนข้างยาวมากนะครับเฟรมค่อนข้างยาวเลย นะครับฐานเขาแน่นครับคันนี้นะครับเฟรมยาวพิเศษนะครับ เวลาเราไปลุยขี้เลนลุยอะไรอย่างเงี้ยครับคือรถจะนิ่งมากนะครับเนี่ยลุยได้เลยนะครับเฟรมยาวมากคันนี้นะครับเฟรมยาวมากเฟรมยาวมากฝากด้วยครับ 219,000 บาทครับผม